อ่าสวัสดีครับ อยู่ด้วยกันกับ เอริมาย วันนี้จะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Photo ไม่ใช่ Photoshop สิ premiumpro ครับผม premiumpro วันนี้ผมจะมาทำนี่ครับ ตามหัวข้อเลยตามชื่อคอนเทนต์เลยว่าเราจะมาทำอ่า YouTube Short โดยการเอาวิดีโอที่เป็นแนวนอนนี่แหละครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแนวตั้ง สำหรับวิดีโอตัวนี้นะฮะวิดีโอตัวนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนเดี๋ยวขอปิดเสียงนิดนึงปิดเสียงปุ๊บ วิดีโอตัวนี้นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็น แนวนอนตัวนี้ผมถ่ายมาเป็นแนวนอน Full HD หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้เป็น แนวตั้ง นะครับแนวตั้งแบบเต็มหน้าจอเลย ครับ มาก่อนอื่น ผมจะต้องไปสร้าง sequence ใหม่ก่อนเพราะว่า sequence ตัวเนี้ย sequence ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย เป็นแบบแนวนอน ผมต้องไปสร้าง sequence ใหม่ก่อนเข้าไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับตามผมมาที่มุมซ้ายด้านบนกดไฟล์กด new นะครับกดไฟล์กด new sequence ตรงนี้ปุ๊บคลิกเข้าไป แล้วมาที่ setting ตรงนี้ นะครับตามมาให้ทันนะ setting ตรงนี้ frame rate frame rate เอาเป็น ยี่สิบห้า ก็ได้ครับแต่วิดีโอจริงๆผมถ่ายมาเป็น ห้าสิบ นะ อืมเอาเป็น ห้าสิบ ก็ได้ครับเอาให้ตรงวิดีโอไปเลย แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับอ่ารู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมจะทำมาแล้วปกติแล้วมันจะเป็นแบบนี้ฮะหนึ่งเก้าสองศูนย์ อ่าหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นี่ครับมันจะเป็น สิบหกต่อเก้า เดี๋ยวผมจะแก้ให้มันเป็น อ่าสี่ต่อห้าเพราะว่าสัดส่วน สี่ต่อห้าเนี่ยมันจะเต็มหน้าจอโทรศัพท์พอดีเลย เลขข้างหน้าเราจะเป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ข้างหลังนี่ครับตัวนี้ผมคำนวณมาแล้วทำตามได้เลยหนึ่ง สามห้าศูนย์ ปุ๊บนี่มันจะเป็น สี่ต่อห้า ตรงนี้นะฮะ ดูนี่ครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ มันจะเป็น สี่ต่อห้า ส่วนชื่อ sequence ก็ตั้งกันไป นะครับอลองตั้งหน่อยอะ test สัดส่วน สี่ต่อห้า สี่ต่อห้า short S H O R T H อ้าว S H O R T H อ่ะ กดโอเคไปปึ้งมันก็จะสร้าง sequence ใหม่ขึ้นมา แต่เดี๋ยวผมจะไปก๊อปเอาอันเดิมครับไปก๊อปเอาอันเดิมเดี๋ยวขอดูก่อนจะเอาตั้งแต่ช่วงไหน
ส่วนผสมหลัก
ส่วนผสมหลักอ่ามะนาว
มะนาว
น้ำตาลค่ะ
เดี๋ยวเลือกเอา
แล้วก็
จะตัดมา
ใบมิ้นท์นะคะ
แล้วก็
เอาสั้นๆแล้วกัน อ๋อเขย่าไปแล้ว
คนแบบไปไหนกันแล้วมันเข้าอยู่แล้ว
อ่าเอาตั้งแต่ตรงนี้ตอกไว้ อ่าแต่ตรงนี้ผมจะคัดตรงนี้ อ่าใน premiumpro นี่ผมไม่ไม่อ่า อ่าคัดตรงนี้ดูก่อน
เรา ผมหาลูกค้ามาให้แล้วนะพี่เยอะแยะเลย
แป๊บนึงนะคะพี่
ทีเด็ดอะไรครับ
คะ
ทีเด็ดทีเด็ดโมฮิโตะ อ่าโอเคเอาแค่นี้ เดี๋ยวผมจะเอาแค่นี้ไป วิดีโอตัวนี้นะฮะนี่วิดีโอตัวนี้ ผมจะเอาตรงนี้ไปผมก็คุม แล้วก็ Copy กด Ctrl C หรือว่าคลิกขวาตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็ Copy ตรงนี้ก็ได้ Copy ไปปึ้ง เราก็ไป Sequence ที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับพอจะจำได้ใช่ไหมครับที่เราสร้าง Sequence ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยที่ผมตั้งชื่อว่า Test สี่ต่อห้าช็อตนี้นะฮะ ผมก็จะไปวางตรงนี้ปึ้งกด Ctrl V ปึ้งก็จะได้มาตรงนี้ แต่เวลาเราดูเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เดี๋ยวขยายนิดนึง ปึ๊บ นี่ครับ คือจริงๆแล้วภาพมันจะเต็มตรงนี้นะครับแต่เราตัดมาแค่ส่วนตรงกลาง นะครับ ถ้าอยากทำให้ตรงนี้มันเต็มจอเนี่ย เราต้องมาที่ Scale แล้วก็เลื่อนมันครับ เลื่อนมันปึ๊บอ้าว ปึ๊บนี่ครับปึ๊บมันก็จะเต็มจอนะฮะเท่าที่ผมลอง test ดูมันจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะถ้าตั้งค่าเป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์กับหนึ่งสามห้าศูนย์ สเกลตรงนี้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับจาก วิดีโอ Full เอช ดี นะฮะ โอเคเอาแบบนี้เลยละกันง่ายดี อ่าลองเล่นดู
ผมหาลูกค้ามาให้แล้วนะพี่เยอะแยะเลย
แป๊บนึงนะคะพี่
ทีเด็ดอะไรครับ
คะ
ทีเด็ดทีเด็ดโมฮิโตะ อ่าโอเคเอาแค่นี้ ปึ้ง แล้วผมจะ render ออกมา ตรงนี้สามารถ render ได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น วิดีโอแนวตั้งแล้ว กดตัว X ให้มันคลุมตรงนี้ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะเอาวิดีโอแค่ตรงนี้ แล้วไป render render ไปที่ไฟล์ ไปที่เดี๋ยวนะครับเพราะว่า render ผมไม่ค่อยมาใช้ตรงนี้เท่าไหร่ส่วนมากผมจะกดที่ Ctrl M ซะส่วนใหญ่นี่ ผมจะกด Ctrl M ซะส่วนใหญ่แต่นี้อาจจะอธิบาย จะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆมาที่ไฟล์มาที่ Export มาที่ Media กดปึ้ง เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ้าวทำไมไม่ออกเอาใหม่ Export Media ไปอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยว Ctrl M อ้าวไม่มาอีก ทำไมโปรแกรมผมเป็นอะไร Control M อ่ะมาแล้วครับนี่อันเดียวกันนะฮะ Control M กับตัวไฟล์แล้วก็ อ่า Export Media นี่มาแล้วครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลย เพราะว่าถ้าเราไปแก้ไขเนี่ย ค่า resolution เนี่ยมันจะเปลี่ยนไป ตรงนี้เอาตามนี้เลยครับ เอาตามนี้เลย ไปติ๊กตรงนี้ซะ render at maximum depth นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น output name จะตั้งชื่อไหมนะครับ แล้วก็เลือกที่เก็บด้วย ตรงนี้ผมเลือกที่เก็บเรียบร้อย ถ้าใครยังไม่ได้เลือกที่เก็บก็อาจจะไปหาที่เก็บในคอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชมได้ว่าอยากจะเก็บตรงไหน ตรงนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ก็กด export ไป มันใช้เวลาไม่มากครับ เพราะว่ารู้สึกจะแค่ตรงนี้ครับนี่ สิบสี่ วิกว่าๆเอง มันก็จะใช้เวลาแค่นิดเดียวนะครับ แล้ววิดีโอที่เรา render ออกไปเนี่ย เราสามารถเอาไปโพสต์ใน YouTube Short ได้เลย แต่อย่าลืมใส่แท็ก Short นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้น YouTube Short สามารถเอาไปใส่ได้เลยง่ายๆ ง่ายมากครับ จากวิดีโอแนวนอน ผมถ่ายมาเป็นแนวนอนก็ ทำให้มันเป็นแนวตั้งซะ จะได้โพสต์ลง YouTube Short ได้ ครับ อ่า แบบนี้ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราไปดูตัวอย่างวิดีโอเราหน่อย ว่าเป็นยังไง ไปดูตัวอย่างวิดีโอ เดี๋ยวย่อลงมาก่อน ปึ๊บ เมื่อกี้ผม Export ไว้ที่ อ่า ตรงนี้ ครับ นี่ เราไปดูกันหน่อย ปึ๊บ นี่ครับ อ๋อลืมไปครับ เดี๋ยว ผมมีสองจอ เดี๋ยว คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็น เดี๋ยวย้ายมาก่อน นี่
ทีเด็ดทีเด็ดโมฮิโตะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กด ดับเบิลคลิกไป นี่ครับ วิดีโอที่เราทำเมื่อกี้นี้ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งอินเทอร์เน็ตไปด้วย เพราะว่า อินเทอร์เน็ตไม่มา โอเค เดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยว ไปโพสต์ของจริงกันเลยว่ามันเป็นยังไง ป้าไปที่ YouTube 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 ของผม อ่า อันนี้คืออีกช่องหนึ่งครับ Enjoy Tip นะ ฝากติดตามด้วยสำหรับช่องนี้ เดี๋ยวไปโพสต์ YouTube กันเลย ปึ๊บ ปึ้ง อัพโหลดวิดีโอ อันนี้คือโพสต์ผ่านคอมพิวเตอร์ โพสต์ผ่านคอมพิวเตอร์เราก็เลือกไฟล์ไปเลย ปึ้ง แล้วก็ไปหาไฟล์เมื่อกี้นี้ครับ ผมมาเก็บไว้ตรงไหน Desktop Desktop ปึ๊บ แล้วก็ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ Desktop ได้ดี Export อ่าอันนี้ครับ เปิดไป วิดีโอตอนนี้เข้าไปใน YouTube เรียบร้อยแล้ว อัปโหลด เราก็จะตั้งชื่ออ่าตัวนี้มันชื่อเครื่องดื่มว่าโมฮิโต ผมเขียนโมฮิโตแล้วกันนะฮะ แจม เครื่องดื่ม Welcome Drink ภูเก็ตอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนั้นไปเที่ยวเป็น Welcome Drink จริงๆฮะ เขาให้ผมดื่มก่อน Welcome D R I N K ไม่รู้พิมพ์ถูกหรือเปล่า ภูเก็ต อ่า ขอใส่ตรงนี้หน่อย เมืองเก่าภูเก็ต อ่า แล้วก็สำคัญอย่าลืมใส่ sharp แล้วก็ S H O R T S short นะครับ ถ้าผมโพสต์ผมโพสต์ short เนี่ย ส่วนมากผมจะไม่ใส่อะไรมาก ผมลองใส่รายละเอียดไปเยอะๆ ลองใส่อ่า description ไป ลองใส่ไอ้พวกนี่ครับ เนี่ยไอ้พวกนี้ไป มันต้องบอกว่าไม่ค่อยมียอดวิวครับ อันนี้ผมจะลบออกให้หมด เพราะไม่ค่อยได้สนใจอะไรไป ถัดไปอ่าไม่ใช่เด็กอ่าปกติแล้วผมจะโพสต์ผ่านมือถือซะส่วนใหญ่ ตรงนี้จะไม่ต้องติ๊ก หรือว่าไม่ติ๊กก็ได้ แต่ว่าในคอมมันไม่ยอมฮะ แล้วก็ playlist ตรงนี้ผมเลือกนิดนึงอ่ะ short ท่องเที่ยวอ่าโอเค ไปแบบเร็วๆ มีอันนี้ให้ดูไหม ภาพอัปโหลด ภาพไหนเอ่ยอ่าโอเค ภาพนี้อ่าถัดไป ไปแบบเร็วๆเลย อันนี้ไม่ใส่อะไรสักอย่าง เพราะว่าเป็น YouTube Short นะครับ ปึ้ม ไป ไป โพสหรือยัง เสร็จหรือยัง เดี๋ยวไปดูของจริงกันเลย ปิดไป เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็น YouTube Short เดี๋ยวผมเปลี่ยนช่องก่อน ปึ๊บ เปลี่ยนไปเป็นอีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวขอเข้า Google Chrome ใหม่ อ่า ไปเข้าช่อง e l i m i นี้ เดี๋ยวไปดูในหน้า YouTube กันเลยว่ามันจะขึ้นเป็นยังไง ช่อง เอ Enjoy Tip นี่ตรงนี้ครับ ลอง search กันดูนะครับ <laughs> ความสนุกมากมายครับช่องนี้ อ๋อ อินเทอร์เน็ตไม่มี เดี๋ยวนะ โอ้ทำไมปัญหาเยอะจัง อ่ะมาแล้วอินเทอร์เน็ต ไหนขอลองอีกที Enjoy Trip นี่โมฮิโต้ขึ้นมาแล้ว เข้าไปดูในช่องดีกว่า เข้าไปดูในช่อง หรือว่าต้องดูผ่านมือถืออย่างเดียว อืมไม่แน่ใจครับแต่ดูได้ครับ นี่ ดูได้โอเคครับเอาเป็นว่า ไปดูในมือถือกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมลองไปดูในมือถือแล้วกันนะครับ search ตามช่องดูโอเคครับสำหรับการสอนการทำ วิดีโอแนวนอนให้เป็นแนวตั้งไปโพสต์ใน YouTube Short ก็มีเพียงแค่นี้ครับ เอาเป็นว่าเพียงแค่นี้ดีกว่าง่ายๆสั้นๆดีกว่าครับก็กินเวลาไปพอสมควรแล้วครับแม่ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปรีวิวอะไรจะไปทดลองอะไรอะไรจะพังพินาศกันต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย